โอ้ย รถเพิ่งเติมน้ำมันแหม น้ำมันยังเต็มอ่ะ ขี่มารถดับว่ะ ตายแล้วกู ดับซะเนาะ ฮอดบ่น้อฮอดบ่นี่ โอ้ตายกู โอ้ ลาโลกแล้ว โอ้เรียบร้อย โอ้ยรถ เอากูไปกินซะเนาะนี่